สบายดีตอนค่ำๆยามแลงๆทุกคน มื้อนี้ก็คือเก่านะ เฮาบ่ได้ค่อยไปถ่ายทางใดนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ดำนา ตอนเช้าก็ไถนาแล้วก็ดำนาพร้อม คือหลายคนช่วยกันแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็จ้างคนนะ จ้างคนนี่ก็ วันละห้าสิบพันหรือว่าตกวันละร้อย ก็ได้อยู่ห้าหกคนประมาณนั้นแหละ คือมื้อนี้ก็ ลกไปแล้วก็ดำไปคือ คนลกนี่สามคน แต่ว่าคนดำนี่หลายกว่านะกะเลยบ่ทัน แล้วบ่
เออเขาซื้อได้เด็
กาในก่อนเสียไปก็คือต้องตัด ตัดหางมันก่อน ตัดปลายมันก่อน คือช่วงนี้ก็นี่แหละทุกคนอยู่ในไหในหน้านะ แล้วก็ค้นกาให้เพิ่นมื้อนี้ก็ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแห่งใหญ่นะ คือ อันที่ดำไปแล้วนี่สามร้อยเลย สามร้อยกว่าเลย แต่ว่ายังบ่พอ คิดว่าให้เดียวนี่ยังบ่แล้วนะมื้อนี้ ใหญ่ขนาดเลย นี่ก็พอดีเพิ่นไปซอยลกกานะหลายคนอยู่ขึ้นไปนะ เพราะว่าสามเท่านะลกบ่ทันเลย เออดินนั่นนี่ดำง่ายนี่ นี่ก็มีเด็กหับกามันนะ จ้างมานี่ก็รายวันเติบด้วยนี่
จ้างบ่ได้แพงดอกตัวกันมาเลยนี่ฮะ
<laughs>
เออ
ฮะ
เออ
สิไปเลย
อืม
ดำเก่งได้เจ้าเนาะโอ้โธ่ อันเท่า เท่าได้ก่อนเอาคานขาดำมันนี่ ขาดำมันนี่หาสิเอาลายมันเลย
ครับ
ดำหน้านี่ เอาเท่าเลย มื้อนี้หาเอาเท่าเลย
ยี่สิบ
สี่สิบเอา คือเอาน้อยแท้
เนี่ย ขันมือไปเจ๊ก็ไปเจ๊
ให้ ให้ห้าสิบได้เอาบ่ห้าสิบนะ
เออเอาดูหาจี
เออห้าสิบก็เอาเนาะ
อืม
ยันว่าบ่เอา
เอาหาจี
เออเอา
พอได้พอได้จีเอาดู
เอาพอ
ห้าสิบเอาล้อมือกะ
อืม
ชมเม็ดเลย
เออ
แน่
ดูก็ดอบ่ได้
ฮะ
บ่ได้ถอยเลย
ฮะ
บ่ได้ถอยเลยบ่ะ
อืม
อ่ะบัดนี้ก็ กล้ามืดแล้วทุกคนแล้วก็ได้เวลาพร้อมถึงเวลาเลิกแล้ว เดี๋ยวสิได้เดินทาง กลับเพื่อนนะ
รถไถนี่เฮ็ดได้นะ
รถไถกับป้าแบบนี้
ขาดเด้
ขับป้าแบบนี้
บ่แล้วอะไรกุญแจ
ถือเอาถือเอา นี่ก็ละถึงเวลาเลิกแล้วนะแล้วก็พากันแยกย้ายกลับละ นี่ดำหน้ามือนี่ฮะได้นี่แหละทุกคน ใหญ่นะเพราะว่า
นักบ่าวไก่ฮะกระลง
อันสามเท่าไรก็ สามร้อยสามร้อยกว่านะสามร้อยกว่ามัดกะอันนี้ยังบ่ทันอ่าถือว่าครึ่งหนึ่งแหละ แล้วก็ยังบริเวณ อันนี้เดี๋ยวมืออื่น คือมื้อนี้กาบ่พอพร้อมทุกคนที่แรกนะสองร้อยคิดว่า คิดว่าสิพอแต่ว่ามันบ่พอ คือช่วงนี้ก็ยังบ่ทันเข้าป่านะทุกคนจังใดก็อย่าพาเบื่อหน่ายกันเด้อ